ถ้าคุณมีงบ หนึ่งล้านบาท มองหารถยุโรปสักคันหนึ่งคันใดบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ พบกับพวกเรา TT Premium Car กันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมรถยุโรปกลุ่มหนึ่งนะฮะที่มีราคาไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกเลยว่ารถยนต์กลุ่มนี้นะฮะเป็นรถยนต์กลุ่มที่ใช้งานง่ายๆ เป็นรถ city car ในเมือง แล้วก็เป็นอ่าคลาสเริ่มต้นของทางค่ายรถยุโรปต่างๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมเจ้าคันแรกกันเลยนะครับผมคันนี้นะฮะมาจากค่ายตาใบพัดนะครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งแปด ไอ M Sport เอฟ ยี่สิบ คันนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้นะฮะเป็นปี สองพันสิบหก นะครับบอดี้ภายนอกของเขาเนี่ยเป็นสีดำภายในของเขาเป็นสีแดงคุณผู้ชม แล้วก็การตกแต่งบอดี้ภายนอกเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งแบบสปอร์ตหรือว่าทาง บี เอ็ม เนี่ยเขาจะตั้งชื่อว่า M Sport นั่นเองนะครับแล้วก็มีกระจังหน้าที่มีการตกแต่งด้วยตาสัญลักษณ์ที่เป็นแบบ M Performance แบบนี้เลยตรงนี้นะครับก็คันนี้ก็จะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นนั่นเอง คันนี้นะคุณผู้ชมมาด้วยกับเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซีเทอร์โบ สาม สูบนะครับคุณผู้ชมคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลังล็อตสุดท้ายคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยใช้งานง่ายมากและได้feeling การขับขี่ที่เหมือนพี่ใหญ่ของเขาเป็นซีรีส์สามซีรีส์ห้าซีรีส์เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังก็ใครต้องการที่ขับขี่แบบคล่องตัวขับขี่แบบปูดปาร์ตแบบขับเคลื่อนล้อหลังนะก็ต้องเป็นคันนี้เลยครับผมคันนี้นะเป็นปี สองพันสิบหก คุณผู้ชม ราคาตั้งไม่แพงเลยอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยยังมีทอนกลับบ้านจาก หนึ่งล้านบาทด้วยนะ ไปดูคันที่สองกันเลยดีกว่านะฮะคันที่สองของเรานะครับมาจากค่ายตาดาวสามแฉกนะฮะคันนี้เป็น รถยนต์ Mercedes-Benz เอ หนึ่งแปดศูนย์ Style นะฮะต้องบอกเลยว่าคันนี้ต้องสีน้องเขาเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างแบบจี๊ดๆเลยนะฮะเป็นสี Jupiter Red นั่นเองนะครับผมคันนี้นะคุณผู้ชมนะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับวิ่งมาทั้งหมดอยู่แค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับราคาตั้งไม่แพงเลยอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกเลยว่าราคา มีงบ หนึ่ง ล้านบาท ซื้อเจ้าคันนี้ไปสามารถซื้อรถอีโคคาร์เล็กๆ ได้อีกคันหนึ่งเลยนะ ประหยัดมากๆเลยนะคุณผู้ชม คันนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าครับผม ต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยทั้งแรงและก็ประหยัดเห็นแรงม้าน้อยๆอย่างนี้นะ บอกเลยว่าเขาแรงนะจริงๆแล้วนะอัตราเร่งเขานี่ปูดปาร์ตใช้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ใช้งานง่ายๆในเมืองครับผม คันนี้นะเป็นออปชั่นพิเศษด้วยคุณผู้ชมสังเกตว่าที่หลังคาของเขาเนี่ยจะเป็นหลังคาสีดำนะ ก็ไม่ได้ wrap มานะคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยเป็นหลังคา panoramic glass roof นะครับผมก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นหลังคาแก้วทั้งบานนั่นเองนะฮะก็ในสมัยที่ออกป้ายแดงเนี่ยคันนี้ก็มีการสั่งออปชั่นพิเศษเพิ่มขึ้นมานะและมูลค่าเนี่ยก็เกือบแสนเลย ถ้าเราไปสั่งจากทางเยอรมันเขาเลยนะครับ อันนี้เป็นรถจากศูนย์ Mercedes-Benz Thailand นะครับ แต่ว่าเป็นรถที่เป็นล็อตนำเข้านั่นเองครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูคันสุดท้ายของโชว์รูมของเรานะครับ เป็น ค่ายดาวสามแฉกเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่รูปทรงเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นรถที่ลักษณะเป็น crossover เอส ยู วี นะครับผมเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กของเรานั่นเองนะครับ เป็นรุ่น Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban นะครับผม ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับ เป็นสีเงินนะคะภายในสีดำนะครับผม คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะครับ วิ่งมาทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ ราคาตั้งไม่แพงเลยอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับผมอ่านะฮะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะเหมาะสำหรับหน้าฝนนะตอนนี้เลยนะฮะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ทำช่วงล่างเนี่ยให้สูงขึ้นมานะครับ เวลาเราต้องการขับเจอน้ำที่มันมีน้ำขังขึ้นมาสักนิดนึงเนี่ยคันนี้ยังสามารถขับออกไปได้เลยนะครับผม แล้วก็คันนี้นะคุณผู้ชมนะเป็นรถที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับ เข้าออกจอดอะไรก็ค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถอเนกประสงค์หรือว่า crossover เอส ยู วี นั่นเองครับ คันนี้นะครับมาด้วยเครื่องยนต์เดียวกับเจ้า เอ หนึ่งแปดศูนย์ สีแดงเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบนะครับ แต่แรงม้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับผม ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดแบบ dual clutch นะครับข้อคันนี้เนี่ยมีอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็แถมไม่พอเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็แถมที่สำคัญเนี่ยมาด้วยเกียร์อัตโนมัติที่เป็น dual clutch เนี่ยก็จะขับขี่แบบจี๊ดจ๊าดนะครับ ขับไวๆก็กระฉับกระเฉงนะครับผมสำหรับเจ้าตัว จี แอล เอ สองร้อย ครับผม คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่า สาม คันนี้นะฮะจากโชว์รูม TT PremiumCar ที่ผมพามานำเสนอวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นรถยนต์ที่ค่อนข้างน่าใช้กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีขนาดกระทัดรัดด้วยคุณผู้ชมนะครับขับไปในเมืองเข้าออกค่อนข้างสะดวกนะครับมีงบประมาณ หนึ่ง ล้านบาทมีทอนกลับบ้านแน่นอนนะฮะหากท่านใดนะครับอยากเข้ามาชมรถจริงนะครับมาทดลองขับนะครับติดต่อผ่านช่องทางที่อยู่บนจอได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามช่อง YouTube ให้ผมนิดนึงนะครับผมสวัสดีครับ